พื้นที่ทางสังคมก็คือพื้นที่ที่มนุษย์ใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน
เป็นพื้นที่ที่ประกอบไปด้วยหลายๆส่วนภายใต้เครือข่ายของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม
หรือเรียกอย่างว่าพื้นที่ทางภาพตัวแทนที่เป็นพื้นที่ทางสัญลักษณ์ หรือพื้นที่ทางกายภาพ
มันคล้ายๆกับมันเป็นตัวให้เราคิดให้เรารับรู้ให้เรารู้สึกหรือให้เราร่วมมีชีวิตอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นอย่างไร ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นศิลปะแขนงที่กินพื้นที่เนาะทั้งในเชิงของพื้นที่หน้าจออย่างเวลาที่เราไปดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เอ่ยหน้าจอทางโทรศัพท์หน้าจอทีวีเพราะฉะนั้นในด้านหนึ่งภาพยนตร์มันเกี่ยวข้องกับพื้นที่ในแง่นี้เนาะนั่นคือมิติที่หนึ่งมิติที่สองก็คือภาพยนตร์เนี่ยมันโลดแล่นหรือมันดำเนินว่าเนื้อเรื่องของมันเนี่ยผ่านสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่การแสดงนะครับก็คือ action space ซึ่งนั่นก็คือไอ้พื้นที่ของฉากที่ตัวละครกำลังจะต้องดำเนินหรือมีชีวิตเพื่อที่จะเล่าเรื่องให้เราในฐานะคนดูได้รับรู้นะนั่นก็จะเป็นมิติที่สองของมันและแน่นอนในส่วนที่สามก็คือภาพยนตร์มันเกี่ยวข้องกับความหมายเพราะว่าภาพยนตร์มันคือการเล่าเรื่องใช่ไหมครับแล้วการเล่าเรื่องมันคือการเชื่อมโยงหรือสร้างความหมายอะไรบางอย่างมันจึงทำให้ภาพยนตร์เนี่ยเกี่ยวข้อง มากๆกับพื้นที่ของภาพตัวแทน ผู้กำกับทั้งสี่เนี่ยเป็นผู้กำกับที่เป็นคนชาวเอเชียนะครับผู้กำกับทั้งสี่ดูจะมีลักษณะของความเป็นคนนอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเป็นคนนอกของเขาเนี่ยก็ยังมีความใกล้ชิดอะไรบางอย่างกับสังคมไทยก็คืออย่างน้อยเราอยู่ในภูมิภาคเดียวกันมันจึงทำให้กรอบการมองหรือวิธีการมองของเขาอาจจะเอื้อให้เราเห็นว่ามีสายตาที่แตกต่างไปจากหนังที่ฮอลลีวูดผลิต ผู้กำกับทั้งสี่เนี่ยดูจะมีการใช้ชีวิตอยู่จริงในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือมีสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับพื้นที่แห่งนี้ซึ่งไอ้เจ้าการมีสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันจึงทำให้ไอ้สภาพอัตวิสัยที่เขาพยายามนำเสนอหรือสะท้อนต่อกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจึงดูมี มีความใกล้ชิดกับตัวพื้นที่มหานครและคล้ายๆตั้งคำถามหรือพยายามสร้างภาพตัวแทนชนิดอื่นๆขึ้นมา ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยภาพยนตร์ทั้งสี่เรื่องมันพยายามกลุยทาง หรือมันพยายามนำเสนอมิติของกรุงเทพมหานคร เพื่อเพิ่มเติมหรือขยายให้มันครอบคลุมหรือให้มันกว้างขึ้น อาจจะไม่ได้กว้างขึ้นมาก แต่อย่างน้อยมันเปิดพื้นที่เปิดทาง เหล่านั้นให้กับ คนกลุ่มใหม่ๆ ที่สามารถเข้ามานำเสนอพื้นที่ของกรุงเทพมหานครได้
Queer ถ้าแปลตรงตัวนะมันแปลว่าผิดปกติ มันคือคำว่า abnormal หรือเบี่ยงเบน ทีนี้มันเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เรียกกลุ่มอัตลักษณ์ของคนที่มีลักษณะเป็นกลุ่มที่มีรสนิยมรักร่วมเพศหรือ homosexual คำว่า queer ก็คือจะไม่แบ่งแยกว่าฉันจะเป็นเกย์ฉันจะเป็นเลสเบี้ยนฉันจะเป็นไบเซ็กชวลฉันเป็น transgender เราเป็น queer เหมือนกันเราผิดปกติ แต่ว่าทำยังไงที่เราร่วมมือกันแล้วทำให้เราถูกยกระดับให้ดูปกติในสังคมได้ ซึ่งย่านอารีและปฏิพัฒน์นี่มันมีกลิ่นอายของความเป็นพื้นที่ queer อยู่เยอะมาก queer space หรือ queer spatial formation ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดทางด้านทางสัญลักษณ์ทางด้านพื้นที่ทางสังคมที่ใช้ทำกิจกรรม หรือแม้แต่ลักษณะทางกายภาพ ถ้าเราเข้าไปดูแล้วก็ตีความมันอาจจะเจอสิ่งเหล่านั้น ย่านอารีปฏิพัฒน์มันเป็นย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มันมีกระบวนการพัฒนาที่เกิดขึ้นจริง คือมองพื้นที่ queer ไม่ได้มองว่ามันมี physical space ที่มีอยู่ แต่มองว่ามันมีการภาพแทน มีความคิด มีการปฏิบัติการทำกิจกรรมในลักษณะนี้ ที่เกิดควบคู่ไปกับการปรับพื้นที่ของย่านอารีปฏิพัฒน์ไปในทิศทางนี้ จะศึกษาลักษณะการใช้พื้นที่การทำกิจกรรมของคนในย่านอารีปฏิพัฒน์ที่เข้าข่ายลักษณะนี้ โดยที่มองไปในขณะเดียวกันว่าการปรับพื้นที่ของย่านนี้ในกรุงเทพเนี่ยมันไปตอบโจทย์กับการใช้พื้นที่ในแบบนี้อย่างไรครับ